สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม พบพ้อกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วครับกับ บ่าวนอนนาครับผมออกมาเล่นน้ำเพิ่น แต่ว่าสำรวจแล้วบ่เห็นเพิ่นครับผมจักเพิ่นไปไส เดี๋ยวผมจะลงไปหานิมนต์ข้าน้อยครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นมา มา เอ้ยยังก็ อยู่กุฏิเพิ่นแล้ว <laughs> นิมนต์ข้าน้อยเว้าหยอกเพิ่นซื่อครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศลง อย่างแสบขาบทงครับผม พูดละครับเป้าหมายเถียงลังพุ่น พาชม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่าวเด๊ะๆครับผม นะครับเป็น ออกมาหา เด็กยังอยู่ในกินออกมาเล่นน้ำเพลินครับผมบ่าวนอนนา โอ้เขาล่มแล้วตัวนี้ อาทิโท งามคักครับผม เขางามคัก อันนี้เขาของพี่สาวเพิ่นครับผม เขาล่มแล้ว โอ้เพิ่นปลูก ต้นยางนาคักตัวนี้ นี่ข้างซ้ายเป็นของบ่าวเด้ๆครับผม เป็นล็อกไผ่ล็อกมันอยู่ นี่ครับนิมนต์ข้าน้อยเพิ่นเฮ็ดอิหยังน้อเพิ่นเดี๋ยวผมพาลงไปพุ่นครับ โอ้ นี่ครับ ได้แนวอยู่แนวกิน พายกระเป๋า ของสัมภาระแนวอยู่แนวกินครับผม อยู่ในนี่แหละ น้ำปลา เครื่องปรุงครับผมผงชูรส <laughs> ผมก็ได้ เนื้อหมูตับหมูครับผม นะจุ มา ลงไป โอ้ ว่าจะ ว่าจะมาใส่ดังให้นี่เห็นว่าบ่มีแล้วตัวนี้ปลา น้ำมันบกลงหมดแล้ว โอ้สุดยอดครับหอยเชอรี่ เกิน โอ้บ่ได้ถุงมาใส่ครับผมถุงปุ๋ยมาใส่ไปปล่อยหน้า ปล่อยไปใส่คลอง โอ้เขาเพิ่นคืองามมากเลยว่าเขาพี่สาวเพิ่นครับ อันนี้ของเด็ดๆข้างซ้ายครับผม นี่แหละครับ ที่มาของว่าครับเจียไตเด็ดๆ ต่างกันแต่ว่า ข้างหนึ่งสูงมาคัก โอ้นิมนต์ขันหน่อยอยู่บ่เนาะ โอ้คือหุ่นตัวนี้ โอ้ ป่าไหม โอ้ครับผม นี่ คุณนะ ป่าซิว นี่ครับคลองเพิ่นขุดไว้แต่ว่ามันคือตื้นไว้แท้โอ้ขุดไว้ตั้งเลิกเด้คือมันคือดินมันพังลงลงบ่ขุดไว้ตั้งเลิกว่ามันคือตื้น
โอ้ยใช่เจ้าว่ามันทะเลทรายเนาะ
โอ้นี่ครับนิมนต์ข้าน้อยอยู่อยู่ตัวเนี่ย
เรื่องป้องกันไหม
โอ้เฮ็ดอีหยังน้อครับบัดนี้
บุกเบิกรุ่นพักแท้วัน
อืม
ขึ้นมาอย่างนี้กันนี่
คือได้ตันทางน้ำไว้บัดนี้
เอาน้ำเขาใช้ตะเกียบนะ
โอ้ใส่เกษตรครับผม
มาก็ยังล้นไปเลยละ
<laughs> อืม
แต่เดี๋ยวระบายไปคนตะกันเดี๋ยวปรับปรุงแล้วกันหยิบ
ว้า
เอาหินเรียงก็จิล้นบึ้มลงไปเลย
โอ้จะเฮ็ดเป็นน้ำตกน้ำตนเพิ่นครับมี
กำลังแจ้งไอ้ที่ยิงมันก็กำลัง
อืม
บ่เป็นตาบ่เฮ็ด
ไปเกาปลาขวดหกเลยครับเนี่ย
โอ้ยยางมากกับจนย่านเนาะข่อยมาอยู่
เออเดี๋ยวแปลนวินลินครับผม
อ่า มันมันเป็นย่านคักนะว่าที่เรา
อืม
ตะกี้ยังคักก็คือมึงกันได้ที่กันนี่ละ
อืม
ไปมาก
โอ้นี่ครับเป็น
กำลังเนี่ยกำลังแจ้งเลย
เฮ็ดแนวใหม่บัดที่นี่
ฮะ
เฮ็ดตันน้ำไว้การเกษตร
การเกษตรเนี่ยย่างก็ปล่อยลงไปปลูกพริกปลูกจังปลูกน้ำคนพูนก็ปลูกอยู่แล้วล่ะพริก
อืม โอ
มาพริก้มากล้วยอีหยังที่แนวน่ะปักพุ่มหอยน่ะปลูกกันมัน
อืม
ผู้ทางนั้นผู้ผู้นี่สองฝั่งนี่ย่างไปนี่
อืม
<laughs> ไว้แต่ไม่เฮ็ดไว้แล้วบ่ไปเฮ็ดนั่นเดี๋ยวเบิ่งล่ะมันมีปูอันนี้นกพร้อมเลยล่ะ
อืม โอ
ว่ามันขึ้น้นี่
อืม
ในการเลยอันนี้เฮ็ดเนาะปลาที่ไปตันนี่ใส่โยนมาเฮ็ดนี่แล้วกันพูดมาตันนี่พูดได้เต็มเลยน้ำปลาปล่อยกระตุกออกมาเลยที่เป็นแบบว่า <laughs> ว้ายมันน้ำมัน
พอดีตัวเอาโอ้บ่เนาะ
เออกำลังไปกำลังเสียทุนนี่ก็นอนปลูกของนะปลูกของโยนกินแล้วที่กูเสียเป็นหาปลาเสี่ยงหน้าก็ทันบัดหลายเห็นบ่นี่ใส่ <laughs> เห็นบ่ <laughs> โครงการมันก็ว่านี่เสียงอะไรมากำลังแต่กี้มันมาเที่ยวกันมันอยู่ในตรงมันเป็น
อืม เนื้อได้กันครับผม
เออบัดนี้น้ำมันก็ติดตัวนั้นก็อัดกันแล้วมันติดน้ำมันก็เต็มมาเลยนี่ท่วมไปเลยนะ
อืมอืม
ปล่อยมันเกี่ยมกันมันลงตาไปเลย
พอดีก็สิปิดบ่อนนี้ไว้บ่
ไม่บ้านปิดปล่อยมันทอดเดียวนี่
อืม
ปิดบ่ปิดก็ได้เห็นทามันสิไหลลงหันคือเอาใส่แห้งไม่หันละ
อืม
เพราะว่ามันระบายชั่วข้าวไปนะชั่วระยะ
เออ
เพื่อก็มันจุกเสียงก็ปล่อยบึ้มไปเลยนะล่นบึ้มไปเลย
อืม
เพราะว่ามันต้องไว้ด้วยกันเนี่ยเอามันมาดัง <laughs> ชีวิตมองยอก็ด้วยเนี่ย
เออ
อันนี้มาหอยนะนี่เตรียมว่ากันบึ้มไปเลยนะบึ้มมัดเลยร่างเลยนะ
มันสิขาดแล้ว อืม
<laughs> มองจังพันนั่นที่ก็ เอ้ยก็ยังยิงเดียวปุ่นมันแหละละจ้าจ้าแต่มันตดมาเลยวันนี้
อืมได้การครับได้การ
มองเอาปลาพร้อมเนี่ย อืม
พอดีอยู่พอดีครับ มาช่วงนึงบอกว่าเข้าบ้านด้วยท่าน
ว้ายว่าอยู่ก็มันยากครับจะให้ใจช่วงนี้อยู่อยู่
อืม
มาเห็นแล้วมาเฮ็ดน้ำให้น้ำสวนน้ำหนิมันไปธุระทุกเดือน
อืม
คันเขามาเอิ้นก็ต้องได้ไป
ครับ
บ่ไปก็บ่ได้
อืม
มันก็มีแต่หม่องนั้นอันนี้หม่องนี้มันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ มันสิรื้อออก ให้มันเป็น คิดว่าไงก็ไฟยังก็จะมาปลูกดันได้อย่างนี้นะสองกัน
แม่นครับกอไผ่
เออเพราะกันกันพูดเรื่องกันหามันปลูกอะไรเฮ็ดมันปลูกมันละให้สมควรมองอันนี้นะนะ
อืม
อันเที่ยงมันก็ได้น้ำของก็พุทธแม่นั่นใส่ท่อมัน ของนนนี่ของมัน
แม่น อืม
ปล่อยลงมาเลยเดี๋ยวเนาะไม่ยากยังวะ
อืม
แจ้งไงข้าก็ยังไงหรอเด้อ เยรางนี่ มันทางไหนก็ว่าเด้อของกับของบ่มีเด้เฮ็ดให้ไว้ให้มันเต็มหมดละ
อืม
เฮ็ดของน้องเฮ็ด เฮ็ดให้เขา รับจ้างเขาน่ะวะ
อืม
แม่ไป ห้องแต่สิมาเห็นนี่ละปีสองปีแล้ววะนี่
อืม
เห็นบ่ได้ยินเลย
แม่น
ว่าได้อันนี้โอ้
คุณครับเบิ่งต้นกล้วยเพิ่นเนี่ยต้นใหญ่ครับมันดินมันงามครับอยู่นี่
พัฒนาไปเรื่อยนะหัวหน้าเอ้ย
ครับรายการนี่แหละพัด มันก็แปลนไปเรื่อย
บอกกันแล้วแล้วไปเด้มันไปเรื่อย
โว้ย
เราก็บ่กล้าเฮ็ดดอกมันเหี่ยว
เสียบ
นี่ก็หิน
อืม
เมื่ออีนี่ว่าไว้แล้วก็ปลาสาอะไร
ครับมักเป็น กล้วยเพิ่นได้แล้วงามคัก
น้ำผักก็
ต้นกล้วย
บ่ได้ใส่หยังเด้นี่
แม่น
บ่ได้ใส่หยังเด้แค่นี้โอ้ก็ดิน มันยังอันเบิดล่ะ
อืม
ว่าสิจะได้ดีไหม
อ่า ได้หมูมาครับผมได้ก้อยหมู จุตับ ตับ มีด สุดยอดครับมีดอีโต้ โอ้ โอ้มาแต่ไสแหละนั่น เลาะทงวะ
โอ้จะได้หยังมา
นี่แล้ว
อ่าสวนสัตว์ดุสิตอีกแล้ว
อืม เห็นหนูแลนน้ำโอ้หมูแลนน้ำขางทางแล้วจอดเอาตาดตับกับเนื้อเล็กน้อย
โอ้หลายคักได้ทั่วนี่ปลูกไว้แต่โดนไม่ได้เก็บจักเที่ย
อืม
สุดห่วงเลย <laughs> ย่างกายไปเก็บเหรียญว่ามัน
ในการอยู่
พอได้กินอยู่ เขาเจ้าปลูกไว้แต่ว่าเขาดูแล
คือบ่คือบ่ มัดไว้นั่งขายตลาด
โอ้ยหลายอยู่เด้ คอยเก็บขึ้น
ถั่วนะครับเด้อถั่วฝักยาวมัดกำละสิบบาท
ฮะทิปต่อครับ
<laughs> ผมโอ้มามอยู่
คอยเฮ็ดหนึ่งอยู่ เพียงใดเพิ่นเฮ็ดขนาดถ้าเราตัดหญ้าปลาแซงออกก็แบบที่นี่เพิ่นสิขุดให้
ได้การอยู่
ถามผัก ปลาลงกำลังในการ
ถ้าอยากได้แต่ปลาเค็งนั่นแหละเนี่ย
เพิ่นหลวงพ่อไปไสก็ซั่น
หายำบ่วงยำหยังเพิ่นอยู่
บ่งไปซื้อมาไว้เฮ็ดยี่สิบหลังใส่ขึ้นกวนนี่ ฝนตกห่ำ <laughs> จักกันใดเป็นหนูจักกันใดเป็นมันบ่แล่นเลยนะ
อืม
โอ้นี่แล้วสิครับ
เอา
พอได้ด่างมันน้ำอยู่สุดนั่น
จุครับผม ตับหมูสดๆ
ด่างน้อย นะครับอันเจ้ามักมุมเลือด
อืม กอกย่ายป่ะ
เออ น้ำจิ้มบ่มีป่ะ
กำลังสิเฮ็ดจ้า
จิ้มบ่มีนะ
เอา
อ้าวโอ้ครับ
จวด
มนดงมนปลามาพอจักอีหยังบ่ตั้งเป็นแงงไว้ครับ
<laughs>
เพราะว่ามันซัวมีแต่ว่าดีครับดีสี่สิบดีกรีเพิ่นว่า
บะ บะ
อืม
เหมือนเดิมครับผม
อืมคือเก่าครับร้านไหนวะ
อืม
กูอยู่หน้ากับมีแต่ปิ้งปลานะครับพี่
ขอนแก่นขอนแก่น อืม เหมือนว่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่ด่างไว้
โอ้ นี่เด้เส้นหนึ่งเขาออกมาเดียวกลางอันทำเลใหม่เพิ่นบ่ลงมาหรอวะมีปลาบ่อนบ่
บ่อนอยู่
โอ้ยมันดึงขึ้นมาเลยนะ
เนียนอีหลี
ตอนลงมาจะต่อยเพิ่นจักใหญ่
เพิ่นทำอยู่ ว่า
ไข่แล้วครับมันคือว่านเนี่ย อืม ฝัน
ว่าจุ้ยๆเหรอ เด้อนิมนต์ข้าน้อย <laughs> เพิ่นไปยามบ่วงยามหยังอยู่ครับ ได้ตับหมูมาจุ
เขาเจ้าก็บ่ใส่ติบเขาไปมันเรื่อง
อืมทิปเขา ไปกินดูโตดูหลาย
เฮียเลยบ่
เหียเบิดละ
กินฮอดติบเขา
<laughs> โอ้ ลืม
มันมีข่อยเลย
เดี๋ยวสิกล้อยเด้อนี่กล้อยหมู
อืมเขา
ลืมเขาเจ้าก็บอกเลือดให้บุ โอ้ย ก้อยร้อยเลือดแดงๆครับผม
โทรสั่งได้ตัว
โอ้ยลืมคอยเมื่อกี้นี่คอยก็ลืมมาปาดเอาซะล่ะ คือสอดเถอะเลย มันสอด อึ๊บ ใบหูดหอมครับ ใส่น้ำตะไคร้ใส่น้ำพร้อม อีกอย่างเดียวก็จะบ่เลือดให้โว้ยเสียดายเด้ ว่าสิมา ก้อยร้อยเลือดคักๆครับผม เกลือครับ กรอยกรอย อู้ลงคักแต่ นี่ แบบขมๆครับ ซีมก่อน เทียมกับใบมะกรูด โอ้ยตะไคร้ เทียมไม่ได้กินกับ
น้ำข่อยเพิ่นเอามาแต่เมื่อคืนนี่
เห็ดแจ่วเด็กก็น่าครับแจ่วกินกับ ตับ แจ่วพริกสดเด้แจ่วกระเทียมครับ
โอ้มันเฮ็ดโต๊ะนั่งดีๆเฮ้ยมองนี่ มันยังได้ส้มทุ่ง นั่งกันเป็นเทิงเป็นไห้เทิงไงไห้ติดปลาแท่ง
ขมคือเก่าครับ
แต่เบิ่งทอยยังไงน่ะมันเข่าเต็มเลยเนาะปล่อยไปฮอดเพราะว่ามันยังบวเบียวเบียวอยู่เดี๋ยวไปมีแต่มายาลาบเนาะมือข่อยเต้าลง เต็มเลยข่อยโอ้ย ลงทุนเม็ดเต็งก็ได้ก็บ่อยู่เนาะลังออกเขากันโอ้ย มันเด็กบืนมันเสียงน้ำโตนทาง
เฮ้ยนี่ อยู่มั่วจักบุกนี่
หูจักอยู่ ร้านพ่อยีนิดทั้งกันล่ะข่อยก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะ
นั่นน่ะโอ้ ด่างเฮามันมันขาดมันเก็บไปสิ
บ่เพราะว่ามันลงไล่เบิ่งมันเป็นตาได้การอยู่บ่มันขาดคักบ่
โอ้ ย นี่นี่ซุ่มมันนี่ซุ่มเฮาเอามาสองด่างสามด่างนี่
บ่ เพราะว่าทีมเอเลียดอยู่หั่นเอ้าเพิ่นบ่ลืมบ่บ่จังได๋บ่ว่า
เฮาเก็บมันนี่มันขาด ตัดถิ่มเลย
เอามา
หาเดิมมาเด้อเลี้ยวเด้อ
นี่นี่นี่ แก้วอันใสๆข่อยคือ
มันบ่มีแก้วใส่เลย
โอ้ยที่รักก็ลงมาอยู่มื้อนั้น
เออ
อืม
เปิดขึ้นนะ
เปิดบ่ได้แน่นครับโพด
เอาสิแล้วครับ
นี่มันลบบ่นะก็ธรรมดาเอา เชือกมาแป้นมันกัดนะ
เปลี่ยนไป
อันช่องแป้นมันกัดนี่ มันเจ็บ
นี่
อืม โอ้พี่ก็ได้มันมองมันนี่มันเอ้ยคำบ่คำกันบ่
ปลานี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดปลาใส่หามันตัวนี้มองนี่
ครับ
ไม่เห็นเห็นไหมบริเวณบาร์มาอยู่ซ่า
อ่าครับจวดไปที่นี่
ยอดยอด
อืม
มามา
ครับ บ้านที่นึงก็ถือกี่พี่ป่ามันพี่ลึกเลยป่าน่ะมื้อนั้น
โอ้ยแต่ตัวยันของ
นี่จะให้ไงเนาะ กลางลงที่ถือก็ทวดรถ
โอ้ยป่าอยู่ในไหหน้า
นี่อยู่ให้ไงเฮาเย็นอยู่บ่อยู่ให้น้องไงนี่บ่
มันบืนไว้อยู่ดิ
โอ้ย แล่นดวงว่ามันขึ้นปลุกเดียวเดียวอยู่หั่นเนาะมันสิลงมาหม่องทอนี่
โอ้มันโน้ยหมองลง
มองเออมันสิลงบ่น้ำน้ำ
มองนี่เป็นหน้าผาเยอะเขียวมาโว้ย
โอ้ยเฮาว่าสิคันน่ะมันใหญ่
โอ้ยทำใหญ่ซะก่อนเฮ้ย
เฮ็ดผู้เดียวเว้ย ให้สิมาเฮ็ดจ้อแม่นเดี๋ยวเอาเที่ยวเดียวรถพุ่นพุดรถ ไง
มันงามไหลมันงามแต่ใบมึงใบเพราะฝ่ามือเขียวเหี่ยวๆอยู่ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม
นี่ดอนนี้อยู่ครับนี่ปลาแช่งนี่ให้สิบักพริกบักคงใส่ไว้เกาะน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย เอา
นั่งแท้
บ่ครับบ่มัน
มันบังบ่
อืมเอาเลยเอาเลย
มันมันบ่ได้บ่ได้สัก ไม่อยู่ไม่หาหม่องนั่งแน่นั่งแน่
บ่ครับบ่บ่ยากบ่ยาก
นั่งก็สั่งกัน จัง สั่ง
อืม
อืมปัก
มาโลดน่ะ
มันปักดาก
บ่มีปักดอกของแท้นั่น
อืม บ่บ่ผม
ว่านั่งใส่ก็นั่งรถจักหน่อยก็ลุกขึ้นนั่งดอกเอา
ดูเดือ
ว้าย
ติ้มแนวดีๆ
เนาะ
เอ๊ะ
เนาะ
ดีละ
ว้าย
เฮ็ดเบียกันนะกินเขาแล้วจ้าดอก
นี่ดีกี่ดีเกลือเกลืออยู่นั่นก็ไปนอนเว้นโตเลย
โอ้ยไม่สินอนหมด
โว้ย
วันไผซื้อมาคนหนาวคนนอนอยู่อูหลับเลยดังไฟอยู่อูนั่นผมเมียขึ้นป๊าดว่ะ
อืมบ่แม่นดอก มันบ่ไข่ดอกมันทัน
หนาวนี่แล้ว
เอาเดี๋ยวบุรัน
หนาวเถอะขี่รถพาฝนนี่ค่ะเราเมียตากฝนจนเปียกเนาะ
อืมครับ
โอ้ตับตับเต้นอย่างนั้นนะเราเหมือนกันนะ
อืม
ตับ
อืมบ่ขาดเลยครับ
อืม มักมีสีแล้วมันจังคักมันจังขัง
อืม
ตับสีคือปลาแดก
อืม
มันเบียดมาซั่น อืมบ่
ตอนใหม่ก็ได้ตัวครับ
บ่บ่มันมีอยู่ของพิเศษมีอยู่มีมี
อืม
นี่งานที่เราจ้ะ
อืม
โอ้ยคือจังไม่ฉันอยู่ข้างเดียวว่าปันป่าลงดีสิเนาะคือบ่ยับไปแน่นี่ไหมพักนี่ไหม
อืม
มันแนวมันนี้ดิมันแข็งอยู่ทางนี้
อืมเห็นอยู่
อืมเออ โอ้สิจ้ะ อืมนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
มันลิมันหักแม่งกัดมันคือ
เฮ้ย
อืม
มันเผา
น้องมันห้อยเงากัดมัน
มันเผาตัวมัน หอดใกล้สิหอดขวบมันล่ะ
อืม
มันง่ายหรอกวะ เอ้ยพวกขักสิวะมันไม่ได้
ครับเจียว
มันก็ต้นแต่ว่าพริกเนี่ย ว่าเขาปลูกอยู่ทางนั้นเป็นห้างเดียวช่วงเขาปลูกไว้หลายครั้งยังไหมชุดเดียวเป็นตายเลยเด้ต้นมัน้
โอ ยคนละยี่ห้อ
บ่แล้วยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าดินมันขึ้นอยู่กับดินเลย
นะคนละยี่ห้อ
อันนี้มันอยู่คู่สาวะจังหวะมันทนเขาเจ้าปลูกใส่โพนเนาะ
เป็นคนปลูก
อืม
ปลูกเจ้าสถานที่หมองมันชิมมันแหะมันยังอยู่จ้ะเป็นคนเนาะ ต่อสองก็ได้ตัดออก งามครับ
มันเป็นดินแบบไหนบ้างที่เขาเจาะบาดาลอยู่อันในป่าปามของเขาอยู่อันนะดินน้ำดำผสมกับหินนะ
กับตับสดๆไปเลย
ดิน
ครับแบบนี้
อืม
หนึ่ง
ดินอันหินนี่ละ
หินตัวนั้นที่เป็นมันเป็นก้อนผาเลยนี่
เออเออ
มันหอมต้องหินมาหานี่มาหาห้องมันนี่ต้องน้ำบอกมันต้องมัน
บ่เศษมันไหมพวกกันเขาจ่อบ่เห็นน้ำในป่าปามเห็นบ่กองไว้เนี่ย
นั่นละ
ทางเขา
นั่นมันคือหลังคู่มัน
เพราะว่าปลูกของมันถึงงามบ่นะเขาว่า
งามบ่อย่างต้นปั๊ม
ขุดมาไว้
อืมงามไว้ ขุดมาไว้เป็นไหมของปืนนะครับ
โอ้ย
ของของใครบ่
ฝุ่นเนาะ
มันปุ่นนี่ที่ว่ารัก แม่ ขึ้นตัวนี้รักกี่ดินนี่มันสิโอ้ยอยู่ระยะจำนี้เนาะ
ขุดห้องน้ำมาทางผีมันไหลมาผีก็ได้เหรอ
ปานนั้นก็เจ้าธนาคารเนี่ยคนไปไว้อยู่ไว้ไว้อยู่อัน เจ้าเขาด้นขึ้นธนาคารนี่ไหม
อืม
ไทยเห็น ใช้เวลาหกเจ็ดปีแล้วคนต้องคือหูหนูนี่ คนไม่กินฟัง <laughs> พระพนมมาอย่างนี้เจาะเอาพระเนี่ย เจาะมาได้แล้วของหุ่นดันมาเลย
อืม อืม
มันเรื่องนี้มันมันก็มันคือสูงอยู่จะว่ามันเป็นไงคือเป็น นี่น้ำมันมากมั้งมันเป็นน้ำแดงไม่ใช่ป่ะ
ฮะ
ทำน้ำมา
อืม
เจาะมาแล้วฟัง
อืม
ดันกินเงิน แล้วเขา
ภาษาหยังทำมันก็ไปเห็นบ่ ในเมืองนอก แต่ว่าโหดใดเขายังจ่อไปแหกคุกเหนียวเจ้าเบิ่งนี่น่ะ
ธนาคารเขาก็เจาะ ธนาคารเขา เหลือเย็นองคุลิมานไหนที่มัน
เจ้าพ่อ ค้ายาไง จ้างวิศวะทั้งโลกไปออกแบบเพียงได้ยังกี่จอได้
อืม คิดว่ามอไซค์พร้อมพุ่นเด้อ
เจ้าว่าเขา เขามีมอไซค์เป็นร่างเขาไปจากนี่ทำคุกคามเขาจอไปฮอดคุกหม่องเอาเจ้าพ่อไงออกมาได้
เขาจะเล็ก ทำแบบเจ้ามองอยู่อยู่ เขาต้องปากช่องแล้ว
แต่ว่าอยู่ใกล้กัน
เจ้าทูพูดนะยังมีงอกเขาออก
กับคุกนี่เขาสิเช่าบ้านไว้เฮ็ดเป็นอัน อันร้านสวนหย่อมมีขี้ดินมีหยังนะมันขนขี้ดินออกมาอยู่บ่เท่าเด้มันหลาย
อืม
มันขุดอุโมงค์เข้าไป
เมืองแซ่บปวก
เป็นปีพุ่นเด้อมันเขาจังเฮ็ดแล้วเขาก็ค่อยขุดไปเนาะ
อืมแล้ว
มันไม่เป็นปี
อืม
ว่าจะปีแล้ว
ความพยายามไม่ใช่ความพยายามไปเรื่อยว่าสำเร็จเด้
อืมเป็นพันล้านแล้วก็ได้ <laughs> จนขั้นไส้ไปละ
โอ้เนาะมานั่งยังไงมันสิเมนไหมครับหัวหน้านั่งรถนั่นโค้งเล็กเลยนี่ ไม่เจียรถนี่เอาไหมกระทั่งไหม
เอามานั่งมานั่ง
ไม่เฮ็ดนั่งย่อเมื่อวันที่มวยเลยเว้ยมัน พูดมวยนี่
มันหลายคู่อยู่
อืมมันไม่แน่วันนี้
อืม
หลายจะคู่อยู่
นั่งเลยว่ากามันยุบลงกันแล้วกันนะ
อืม
ของชายเรื่องก็เฮ็ดนี่ ไม่ได้ของความ
อืม
แต่โค้งมันนั่งนี่เสียเลย นี่ไปเฮ็ดมันกินเขาว่าแซ่บ มันยังก็ตามสบายแต่ว่ายุงที่แบบว่ามัน ไม่แน่มันเป็นที่เจ้าแล้วก็เฮ็ด วางแผนไปแล้วเลย เดี๋ยว ข้างหน้ามาสินามันจริงอยู่โอ้ยมันสินาปีหน้า
อืม
ปีหน้าแล้วสิสำเร็จบ่สำเร็จเด้ เดี๋ยวโครงการนี้สิ คนมันแล้ว ยังสิได้สร้างไม้หั่นแต่ว่าไม้อันอยู่ข้านั่น ไม่เฮ็ดเจียงมันรับจ้างเบิดอ่ะ
ที่กวางเด้อแม่นเลยเหรอ ตัดบ่มามันหรอแต่ว่ามันมาอย่างแล้วมันฆ่าปลาเขาโห
มาหมด อืม
คันน้ำดันอยู่ของที่คันฮอดพุ่นโอเคอยู่ตัดใต้กระตุงแล้วดึงมาน้ำเลยลากมา
อืมแล้วนี่เนาะ นึงเจ้าเสื้อนั่นเจ้าเสื้อเจ้าของนี่ได้ก็นั่งตัดขายที่ใช้ไปเลย
แม่นเรียกว่าลำงามแต่สองลำอยู่หั่นเจ้าบ่ตัดไว้
อืม
ยังโคโลอยู่ก็ว่าสิแบกมามันคือไก่แท้เขาว่า
อืม
มันปลาปลาเข้ามาแล้วมันอย่าลาว่าซั่น
ไม่ต้องกลัวหรอกทำไมจะหลับใจเสียน้ำมันจับมันก่อนนี่ครับ
โอ้ย เจ้าใส่กางเกงขาเหย้าไปข่อย ย่างดูหลายข่อยจับวี่ถิ่มเลย
จะห้ามยังไม่ได้เกือบ
<laughs> วนพาดอยู่ก้อยเอา
ห้ามยังไม่ได้เกือบเลยเนาะ
โอ
อืมหลาย้
เบิ่งแม่มือข่อยมันแม่นธรรมดาได้ข่อยเศร้า
ไม่เสียใช่ไหม
ขนาดไม่ยลาข่อยลงมันเอามือตันปลาเอานะเอิ้กเต็งไว้ก็ยังบ่อยู่ป่าเต็มทั่วใต้เนา ปาดมันจะคืนไหลนะ นั่นได้ยินเสียงน้ำไหลออกทางพุ่นเนาะ
ดูพิจารณาตนเองด้วยบางอันมันดี
อืม
มันมันเป็นเขาผายพร้อมเด้บัดนี้หน้าเขาเจ้าสองไห้นี่
เนี่ยยังไงมันมีวิธีเอา เฮาเบิ่งอยู่มันเฮาบ่อยากกัน
ยาม น้ำมันพ่อจอบัดนี้มันจังมาโฮมกันยามมันสิลงก็ว่ามันขังไว้ในกะละมังห้วย
เอ้าไป
อืม
ปา
เบิ่งก็ได้ตัวนั่นบางเฮารับทอว่านี่เจ้าว่ามัน
ดว่ะ
เฮ้ยน้ำหัวบ่ลูกพี่เพิ่นว่า มันบ่ได้หัวแล้วจะดอกเฮาอัดไว้มันงูสิงกวดบ่ซั่นดอกคือบ่เหยียบไว้นะเหยียบไว้นี่เด้อ ขึ้นเฮาขึ้นเฮาย่างไปนี่ยามแลงเฮาไปเบิ่ง
อืม
โอ้ยมันหัวว่ามันขาดตั้ง สันบ่แม่นตัวมันขาดตั้งคมมันก็ขาดเกินอยู่
อืม
หัว
อืม
ในเรื่องอยู่ละ โดนหนักไปมันหัวเสีย
ไม่ มันบ่อยู่ดอกเพราะว่าเฮาเบิ่งอยู่
มันซึม
มันปวกความแน่ทั้งมันบาไหล
มันหยามมันขาดไปจับ
อืม
บ่มันขานก้นดุดๆไปแล้วบ่เคยจ้างปืนมันนี่มันบ่ทำงานเนี่ยปวกนั่นเฮาก็ทำได้แล้ว แต่ว่าเฮามาเฮ็ดกี่ได้ไล่ก็เบิ่งเอารถ เอาโน่
ว่าป่าอยู่ที่ดีได้ลงหันต้องให้ก็กันให้ม้วนกันมาเป็นดินใจครับเรา
เอ้าเฮาอยู่ไสบ่อึดบ่ได้ปลูกป่านี่อยู่หน้าก็อยู่ตรงพี่
ได้การอยู่
นอนเฝ้าห้างทำเลมันได้เนี่ยมันไก่พร้อม
เอ้ยทำได้ได้บ่ได้ตะกี้ไปสิมาไกลมันสำเร็จหานี่ปลาแซง
อืม
ดงหนูเนาะ
เอ้ย
มันจะหมุนนอน
นี่ก็ได้ปีนึงจนบักป๊อบเป็นได้เมียแล้ว
อืม
มันปลาแซงอะไรไม่ยาก ใจดูดซึมตายเพิ่นว่า
บ่เกิดจากต้นไรตัวนี้ของเพิ่นฟัง ว่าเรื่อง
บ้านนี้สิยายก็ไผลักษณะก่อไผ่ก่อหยังก่อกินได้นะบ่ต้องปลูกต้นแดงต้นดู เดี๋ยวมันสิได้กิน
หยัง
กอไผ่
ก็ไผ่ก็ยังก็ว่าดินหากมันสิ เกาะดินนี่อย่างดี
อืมเขานี่นะใจถึง
เป็น
คนละสีสัน
เอา
อืมสุดยอดครับ
นั่น
เมื่อจังไงสี่โมงสี่โมงแต่ว่าก็สินงานตึมเลยด้วย
งาตัว
สามโมงกว่าเลย
อืม
แต่ว่า
อืม
มันใส่เครื่องหรอวะโจ้
สามโมงกว่าแต่ว่าก็สิน
มัน
สี่โมงห้าโมง
เจ้าบ่วงบ่วงเจ้ามิกหลังเจ้าใจ
โอ้ ไม่อยากว่าหลักเฮาเฮ็ดไป จำลงเฮาเดี๋ยวหลังนึง
ได้ครับไม่ไผว่าเนี่ย
เกี่ยวไว้ยังสัญญาเป็นไงสัญญา
ที่มาตัดนี่ล่ะ
โอ้เศร้าๆมาเฮ็ดมันสิตาย
อืมหาเฮ็ดไม่แห้งค่ะ
นี่แห้งรถเอามาขมิ้นดาวตอนนี้ ตัดให้เปลี่ยนพร้อมเด้ ตัดให้ท่อนลงแบบว่าเจ๊กะ โอ้ยเศร้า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 
บ่หญ้าอิหยังนี่แม่นแม่ลูกพี่หญ้าหยังเขาเอิ้นนี่
หยัง
ฟังทางนี่
โอ้ยยาขโมย
ใต้ก็ปลาแซงหาเที่ยวหมดเด้นี่
ปลาแซงบ่มีเด้
แต่เฮาสิอันขวางทางก็ซื้อไหมเฮาว่าสิเวียงออก
แซงมันแค่มันแค่อันบาทซื้อมันไข่ อันนี้คือมีบ่
สำคัญกับหญ้ากำลังสัตว์บ่
แห้งครับรายการนี้ดีแซ่บ
ครับครับอยู่นี่กินแต่ปูแต่ปลาไรว่ามันมาจัดจัด ไม่ได้กินก้อยเขาเที่ยนะ
อืมแบบ
หัวหน้ามาเนี่ยยังไงกิน
แล้วครับ
ก้อยก็ได้ ก็เลยกินอยู่นี่เขาไม่อยากอายงู
รายการแซ่บๆกับบังหน่อย
เฮ้ย
ขอกินข้าวแซ่บครับผมนี่ละ
เออ
ไป
ไม่ลองน้ำพอดีอยู่
ทำหน้ามือไปได้กินแล้วครับมันแล้วออก
สู้ไปสู้ไปสู้หมด เมื่อหมดบอกว่าสู้ไป หมดยังหมดมังเพชรกับมัง
อืม
มองมันหมดมองไงล่ะ
นี่ครับมันเป็นขุดตั้งเลิกเนาะโอ้ยไส้เนี่ยมันดอกกันเดียว
เอาไปไปท้ายจึงคิดไหมมันมันเหมือน ล็อกไหมหุ่นไหม กำลังจีลือมากนี่ไหมล็อกไงไหม เออนี่ละมันอันมอมัน <laughs> ทะเลทรายว่านั่นเนอะ ลงไป <laughs> มันเป็นธรรมชาติ ไอ้โว้ยไม่อัน
กล้วย
แต่ก็มันก็ไม่เคยเป็น ปานนี้เชีย
อืมบึ้ง ปล่อยมันหกหกนี่ปลาแซงตันบึ้งเนาะ
เขาไปทางออกยังไงหัน เขาเบิ่งแล้วมันสิมาจังไดโอ้ยบ่เป็น แจ้งให้เบิดนั่นน่ะยังไงที่จริงเขารอบของเขาเฮ็ดไปตามธรรมชาติแต่ว่ารอบมันเกิดแล้วแต่ตัว ที่นี้สิรอบของเธออยู่ประจำเนี่ย
เขาเนาะต้องเหนียว นี่ทงสาดครับ
อืม
ทงสาดตั้งตา
เออ
ฟาดดอกต้องกัน
อ่ะครับได้เวลาแล้วครับบัดที่นี่
ได้เวลา
โอ้ยหนวดเขาบ่ได้โกนครับบักจกบักเขาบ่มีแต่ใบโถ
อืม เออ
ครับอ้าวสามสี่เด้เด้
เด้เด้
ครับผมผมว่าบักจกเขาอีกโกนหนวดอยู่พูด
เกียร์รถสอง
เอาเห็ด แนวจังสั่นแล้วอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
ใส่หินเกียร์ตัว
โอ้ยเสียงอยู่เวิร์กฮอดปากพุ่นว่ะ
รอติดตามต่อไปเรื่อยๆครับผมอย่างน้อยก็
รุ่นพุ่นแล้วรุ่นหินเกียร์
เห็ดสุ่มนอนหน้านอนไฮ่นอนนาคือเก่าแหละครับ
ชีวิตลูกทุ่งมา
อืม
บ่แม่นร้อนเล่เด้อครับ
อืม
ชีวิตลูกทุ่ง ลูกให้ก็มีหรอกว่าให้ร้อย
อืม อืม ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สบายดีทุก